อตอนนี้ผมกำลังเห็นควันไฟของใครก็ไม่รู้นะครับฮะอะไรเลยจ้าอ,อะไรเลยอะไรเลยชื่อมือใช่ปะชื่อมือพช่ประมัดระวังนะยุงนะไปน้ำเลยนะยุงโอเคนะไหวนะอ้าวไม่พูดไม่จายเลยเลยไม่มีอารมณ์ฮะไม่มีเลยเลยเอาเอาเอา,เอา ลาเข้าไปเอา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 ไหวบ้าอยู่ฮไหวบ้าเฮ้ยเอาเอาติดดิติดยาว สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนครับอยู่กับผมช่องคนแบกเบ้นะครับพี่พวันนี้ผมจะพาพี่พี่เพื่อนเนี่ยมานอนในป่าในลำธารสายนี้อีกเช่นเคยเนาะก็ลำธารสายนี้เป็นลำธารที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะเต็มไปด้วยทรัพยากรและธรรมชาติต่ต่างนานาน,านะครับพี่พี่นะก็วันนี้ผมจะกับอายุงเนี่ยจะขึ้นกับไปนอนข้างบนนะครับนะใช่ไหมอายุง ใช่ครับอ่านะแล้วก็มีเจ้าหมาของเราอีก3ามตัวอยู่ข้างหลังนะพี่พี่อ่ะใครอ่ะตอนนี้ผมกำลังเห็นควันไฟของสาก็ไม่รู้นะครับพี่พี่อยู่ข้างบนนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องแอบกล้องแล้วก็ถ่ายนะทุกทีขอเสียกล้องขอเอหนนะถ้าแบบไม่สะดวกสบายเป็นคนันไฟตอนนาจะเดินทางด้แล้วนะ 嗯，好、嗯。弄好个，嗯嗯嗯嗯嗯嗯 อะไรกันออะไรอะไรเมื่อช้เมือช้นี่ชุมชุดเไ้วยเนี่ยได้ยนี่เ้ยยิงอ๋ออ๋เอ้ยนี่ี่ี้อไรนี่ันนี้เราก็ได้เดินทางกันต่อนักพรบพี่พี่ระมัดระวังนะาโยงนะ อายุงไหวบ้าฮะไหวบ้าเ <c oughs> จอตัวเล็กสองตัวนะนะครับจะตัวรอดได้ไหมดูเอา้ามาเลยว่ายน้ำเลย

ไปแล้วนะพี่ๆนะอายุงเนี่ยได้นำหน้าเราไปแล้วนะครับพี่พี่ว่าไงอายุงเหนืห่อยบ้างดูน้ำนะครับพี่สายมากๆ รสชาติดีมากๆเลยนะง่ายยูโอเคนะไหวนะฮะไม่ค่อยไหวละทำไมอ่ะเจ็บขา อายุบอกว่าไข่จะขึ้นแล้วนะครับพี่เอาไม่พูดไม่จาเลยลื้ไม่มีอารมณ์ฮะไม่มีเลยเลยเอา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 ลากข้าวเอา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 ไหวบ่าวอาย่ฮ่าไหวบ่าวเฮ้ยเอาเอาเอาติดอิงติดยาว อ <S an> ย,าย่าอไรก็ามอยุ่ <S an> อยุ่บอกว่าเหนื่อยเหลือเกินนะอ่ะาลองทำแม่น้ำลำธารไม่ใช่แม่น้ำดิแปกว่าลำธารหรือไม่ก็ห้วยเออเราเรียกว่าลำธารก็ว่าได้นะเพราะว่ามีขนาดใหญ่มากๆถ,ถ้าเป็นห้วยเหรอถ้าเป็นห้วยเล็กอะ่ะมันก็จะขนาดเล็กแต่ถ้าอันนี้เป็นลำธารขนาดใหญ่นะอาเร็วๆเด็กๆดดน้ำมาเลยพุ่มเลย ไม่ต้องกลัวดูจ้าสิเดี๋ยวเราจะตั้งแคมป์ที่ไหนเนี่ยพี่พี่เพื่อนมาลุ้นกันเนาะพี่พี่เนาะก็ระหว่างนี้เราก็จะขึ้นล้อห้วยไปเรื่อยๆดูว่าสถานที่ที่เหมาะแล้วก็ปลอดภยัยเราก็จะลุยเลยนะพี่พี่นะอ้ะอจเย็ยยนๆนะจ่าไงบรรยากาศเนี่ยดีมากนะพี่พี่ ไม่ว่าจะเป็นตะไคร่นะ้ำไม่ว่าจะเป็นหวยลำธารไม่ว่าเป็นป่าไม้ต้นไม้ต่างๆนานานะคาดอย่างเดียวก็คือไม่มีสัตว์ป่ามันแปลกไหมอ่ะแปลกป่าม,มีสัตว์แปลกมีสัตว์ป่านะแต่ว่ามันก็ไม่ก็มันใหญ่แม่มีแต่รอยคนเดินมีแต่รอยคนเดินมีนบอกว่าหอยใหญ่ไี่มีแต่รอยคนเดินนะดังนั้นแล้ว ยากที่จะมีสัตว์บ้านนะครับพี่ๆนะใช่มม่ยุงทุกคนครับก็เดี๋ยวเราจะตั้งแคมป์ในบริเวณแถวนี้กันเลยนะครับทุกคนนี่นะครับนะมันก็จะเป็นทางเดินของข่าวคนเที่ยวป่าพวกนี้เนาะนู่นนะครับทุกคนนี่นะฮะแต่ว,ว่าเราก็จะอยู่ห่างไปนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ก็เดินผ่านไปผ่านมาเนะี่ยมันก็ค่อนๆกระจะไม่ไม่ไมอ็นีีเลยอ่ะจะเหนือน,กนลกอกโอเคทุกคนครับเดี๋ยวขออนุญาตที่จะทำภารกิจแล้วนะครับทุกคนครับนะก่อนที่จะมืดนะครับ

ตอนนี้พวกผมก็ได้พุกๆยกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่ๆเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะหุงข้าวประกอบอาหารกันเลยนะครับระหว่างที่รารออายุเนี่ยหุงข้าวเนาะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะให้อาหารน้องหมานะครับพี่ๆนะเพราะว่าเดินทางมาก็ทั้งวันและน้องหมาก็คงน่าจะหิวน,นะครับพี่ๆนะใส่ลงไปเลย เยวลองเรียกน้อพ <'s> well, ี่เนาะเด็กๆกินหาโลกเร็ว อันนี้ผมให้เพื่อกินรองท้องก่อนนะพี่ๆนะเพราะว่าผมเองก็ยังไม่กินข้าวแล้วก็ยังไม่ได้หุงข้าวกันเลยนะที่จะมาถึงก็มีเวลาเย,ย็นแล้วดังนั้นแล้วตอนนี้ก็ให้กินรองท้องไปก่อนนะครับพี่ๆต<ด>รงนั้นจะเหินนะก็ว่าเดินทางมาก็ทั้งวันแล้วแหละเนาะ อย่างอเวกอร่อยนี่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 น้ำมาทั้งวันเลยดูดก่อน แล้วกินลงท้องไปก่อน,ใ,นใจไหมส่วนอันนี้ก็ให้หมืออื่นนะครับอันนี้ก็ให้กินลงท้องกันไปก่อนนะทุกทอนนะเอาแล้วเราไปพักค่อนก่อนก้มเข้าให้นะ อือฮะนึกตอบแบบเจ๊ดแล้วมรอพายได้เลยละ อนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะกินข้าวกันแล้วนะมาดูเมนูเนาะพี่พี่นี่เมนูก็มีเมนูเดียวนะครับแล้วก็ตัวอะไรก็ไม่รู้นะนะเมงแมงเป่าแมงเห้าน,นี่แล้วก็ข้าวนะครับนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลยดีกว่าครับ ข้อเนี้ยแเพดรอะไรพิจารณ์ไน้นะีนจนน่จมอย่างพิจารณ์นักจมอย่างพิจารณพิจารเยอะที่สุดเลย มากินชาวลกมะนี่อยู่นี่ ก็ตอนนี้ผมเนี่ยให้น้องหมาเนี่ยกินข้าวเสร็จแล้วเนาะแล้วก็เพื่อกี้ผมเนี่ยไปอาบน้ำอาบท่ามานะก็สดชื่นเลยนะครับพี่พี่เดี๋ยวก็หลังจากนี้จะขอตัวเข้านอนแล้วนะครับพี่พี่นะจำคืนนี้ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราจะอัปเดตให้พี่พี่เพื่อนได้ดูกันเป็นระยะระยะเนาะแต่ถ้าไม่มีก็ไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะครับพี่พี่ครับก็ ค่ำคืนนี้ผมก็ต้องขอลาพี่เพื่อนทุกทุกท่านนะครับขอนอนก่อนเนาะวันพรกันในวันพรุ่งนี้เช้านะครับผมแล้วก็วันพรุ่งนี้เช้าเนี่ยก็จะออกเดินทางกันต่อนะครับไม่รู้จุดหมายปลายทางเราอยู่ที่ไหนจุดไหนเดี๋ยวพี่เพื่อนก็มาลุกันอีกทีนึ่งเนาะ สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนครับสวัสดียามเช้าเลยนะครับเช้าวันใหม่วันนี้เป็นเช้าวันใหม่เป็นวันที่ดีมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าแล้วนะครับพี่พี่นะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับพี่พี่นะเดี๋ยวจะล้างหน้าล้างตาเสร็จหลังจากนั้นก็จะเก็บอุปกรณ์สัมภาระแล้วก็จะออกเดินทางกันต่อนะครับพี่พี่นะ ภารกิจของเราวันนี้แล้วก็วันข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงแบบพี่เพื่อนเนี่ยมาลุ้นกันเนาะพี่ๆเนาะอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเก็บอุปกรณ์สัมภาระแล้วก็จะออกเดินทางกลับบ้านแล้ว,ลวเอ้ออกเดินทางกันต่อนะครับพี่ๆไม่ใช่กลับบ้านออกเดินทางกันต่อเนาะก็มาดูกันนะครับว่า ภารกิจสุดล้ำของเราสองคน,นจะเป็นอย่างไรพ,พ,พี่เพื่อนมาติดตามชมดูกันต่อไปนะครับ่น,น,นา